สวัสดีครับ ตีบิตคอยนะครับ วันนี้มาพูดถึงเหรียญ5 บาทนะครับ เป็นนักสะสมของเก่าเช่นเดียวกับเพื่อนๆนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับ ปี จะพยายามให้เห็นชัดๆนิดนึง วางไว้เฉยๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะพยายามซูมให้เพื่อนๆเห็น2532ไม่ชัด ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวพยายามจะไปเอาตัวเสริม ตัวเสริมมานิดนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นชัดขึ้น โอเค จะพยายามซูมให้ชัดๆ เดี๋ยวจะมองเหรียญให้ดู โอเค เริ่มชัดขึ้นนะครับ เหรียญ5 บาท 2532 นะครับ 5 บาท 2532 เนี่ย หลังจากที่เราเอาเงินมาประมาณ 5,000 บาทนะครับ เอาเหรียญมา 5,000 บาทแล้วมาแยกนะครับ ปริมาณที่หาเหรียญ บาทเหรียญ5 บาทนะครับ ปี 25 นะครับ พยายามให้เห็นนิดนึง ปี 2532 โอเค ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร อยากจริงๆคืออยากให้เห็นมากๆโอเค เริ่มจะมีวิธีให้มองเห็นละ โอเคครับ ได้ครับ ยากพอสมควรนะครับ ต้องการให้เห็นพศ2พศเหรียญนะครับ ยาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเชื่อถือกันแล้วกัน ก็คือจะให้เห็นว่า มันน่าจะอ๋อใช่ มันย้อนไฟมากเกินไป มันย้อนไฟมากเกินไปนะครับ 5 บาท เอาว่าสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะกล้องไม่สามารถโฟกัส 2532 ไว้ได้นะครับ 2532 ก็คือมีประมาณเหรียญที่หาได้จากเงิน 5,000 บาทนะครับ เหรียญ5,000 บาท เอามาคัดปุ๊บนี่จะได้แค่2เหรียญเท่านั้นเอง ก็คือจะเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวให้รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ การหาเหรียญ5 บาท ที่ไม่เจอเลยก็ตอนนี้จะเป็น 39 กับ 40 นะครับ แล้วก็ 45 46 ก็ไม่เจอเลย ไม่พบเลยเหมือนกัน โอเคนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรเล็กทั้งหมดนะครับ ที่คัดมาจากเงิน 5,000 บาท คือเฉพาะหาเหรียญพระเศียรเล็กนี่ก็หาค่อนข้างยากมากแล้วนะครับ โอเค ขอคลิปนี้ขอจบเท่านี้แล้วกันครับ ครบ3 นาทีนะครับ สวัสดีครับ